พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า เข้าสู่การสู้รบที่ดีเลิศ วิ่งแข่งจนถึงสุดปลายทาง รักษาหลักความเชื่อนั้นไว้ และรักในการมาปรากฏขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อจะได้รับบำเหน็จของพระคริสต์เป็นมงกุฎแห่งความชอบธรรม สัปดาห์ที่ 5 ได้รับบำเหน็จแห่งอาณาจักรของพระคริสต์ผู้เป็นมงกุฎแห่งความชอบธรรม วันอังคารอาราบิก 4 ถ้าเราต้องการรักษามาตรฐานแห่งชัยชนะของคริสตจักรเอาไว้ เราก็ต้องเป็นคนที่รักพระเจ้าเพื่อการสำเร็จเป็นจริงแห่งแผนการบริหารของพระเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสัญญาว่าจะประทานมงกุฎแห่งชีวิต และมรดกแห่งอาณาจักรให้แก่คนทั้งหลายที่รักพระองค์ อาราบิก 5 มงกุฎที่ไม่อาจร่วงโรยไปได้เป็นสัญลักษณ์เล็งถึงสง่าราศีและความงดงาม ซึ่งเป็นรางวัลที่นอกเหนือไปจากความรอดที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะประทานให้แก่ผู้มีชัยชนะ ที่วิ่งในการวิ่งแข่งของคริสเตียนจนถึงที่สุดปลายทาง วงเล็บ 1 รางวัลนี้ได้มาจากความชอบธรรมโดยอาศัยการประพฤติ ไม่เหมือนความรอดซึ่งมาจากพระคุณและอาศัยความเชื่อ วงเล็บ 2 มงกุฎแห่งความชอบธรรมจะทรงโปรดประทานแก่ผู้เชื่อตามความชอบธรรมขององค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ใช่ตามพระคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้า และผู้ประทานมงกุฎนี้คือองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้พิพากษาอันชอบธรรม สัปดาห์ที่ 5 วันอังคาร การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า ยาโกโบบทที่ 1 ข้อ 12 บุคคลผู้ใดทนรับการทดลองก็เป็นสุข เพราะว่าหลังจากที่เขาถูกทดสอบจนได้รับการรับรองแล้ว เขาจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิต ซึ่งพระองค์ได้ทรงสัญญาไว้ ว่าจะทรงประทานให้แก่คนทั้งหลายที่รักพระองค์ ยาโกโบบทที่ 2 ข้อ 5 พวกพี่น้องที่รักของข้าพเจ้า จงฟังเถิด พระเจ้าได้ทรงเลือกคนที่ยากจนในโลกนี้ ให้เป็นคนที่มั่งคั่งในความเชื่อ และให้เป็นผู้รับมรดกในอาณาจักรนั้น ซึ่งพระองค์ทรงสัญญาไว้ว่าจะทรงประทานให้แก่คนทั้งหลายที่รักพระองค์มิใช่หรือ ใน 1 โครินธ์บทที่ 9 ข้อ 25 เปาโลกล่าวว่า ทุกคนที่จะแข่งขันชิงชัยกันก็ต้องบังคับตนในทุกสิ่ง ฝ่ายเขากระทำอย่างนั้นเพื่อจะได้มงกุฎที่ร่วงโรยไปได้ แต่เราจะได้มงกุฎที่ไม่รู้ร่วงโรยเลย เปาโลกล่าวว่าคนทั้งปวงที่ได้แข่งขันชิงชัยกันในการแข่งขันต่างๆ ล้วนฝึกฝนบังคับตนอย่างเข้มงวด ยกตัวอย่างเช่น พวกเขาต้องระมัดระวังอาหารการกินของพวกเขามาก หากพวกนักกีฬาฝึกฝนบังคับตน เพื่อจะได้รับมงกุฎที่ร่วงโรยไปได้แล้ว เราก็ควรฝึกฝนบังคับตนยิ่งกว่านั้น เพื่อจะได้รับมงกุฎที่ไม่รู้ร่วงโรย เลือกอ่านข่าวสาร ใน2 ติโมเธียวบทที่2ข้อ8กล่าวว่า ตั้งแต่นี้ไปมีมงกุฎแห่งความชอบธรรมเก็บไว้สำหรับข้าพเจ้า ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้พิพากษาอันชอบธรรมนั้น จะประทานให้แก่ข้าพเจ้าเป็นบำเหน็จในวันนั้น และไม่ใช่ประทานแก่ข้าพเจ้าคนเดียว แต่จะประทานแก่คนทั้งปวงที่รักในการมาปรากฏของพระองค์ด้วย มงกุฎซึ่งเป็นสัญลักษณ์เล็งถึงสง่าราศีนั้น เป็นรางวัลที่นอกเหนือไปจากความรอด ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าจะประทานให้แก่ผู้มีชัยชนะที่วิ่งแข่งจนถึงที่สุดปลายทาง รางวัลนี้ได้มาจากความชอบธรรมโดยอาศัยการประพฤติ ไม่เหมือนกับความรอดซึ่งมาจากพระคุณและโดยความเชื่อ ผู้เชื่อจะได้รับบำเหน็จนี้เป็นการตอบแทนตามความชอบธรรมขององค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ใช่ตามพระคุณของพระองค์ ดังนั้นจึงเป็นมงกุฎแห่งความชอบธรรม ผู้ทรงตอบแทนคือองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้พิพากษาอันชอบธรรม ไม่ใช่พระเจ้าที่เปี่ยมด้วยพระเมตตา หรือพระผู้ไถ่ที่เปี่ยมด้วยพระคุณ เปาโลมีหลักประกันว่ารางวัลนี้ถูกเก็บรักษาไว้สำหรับเขาแล้ว และเขาจะได้รับรางวัลนี้เป็นการตอบแทน ในวันนั้นที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงปรากฏในครั้งที่สอง เปาโลกล่าวว่าบำเหน็จตอบแทนนี้จะถูกประทานให้คนทั้งปวงที่รักในการมาปรากฏขององค์พระผู้เป็นเจ้า มงกุฎแห่งความชอบธรรมซึ่งเปาโลมีหลักประกันว่าจะได้รับนี้ คือสิ่งจูงใจสำหรับผู้สร้างภูมิคุ้มกัน ถ้าเราสัตย์ซื่อต่อถ้อยคำที่มีพลามัยแห่งหลักความจริง และถ้าเราเป็นผู้สร้างภูมิคุ้มกันที่สัตย์ซื่อ ซึ่งนำส่วนประกอบของภูมิคุ้มกันอันศักดิ์สิทธิ์ไปแจกจ่ายเข้าสู่คริสเตียนในทุกวันนี้ เพื่อพวกเขาจะได้หันกลับมาสู่การรู้จักหลักความจริงอย่างครบถ้วนแล้ว บำเหน็จนี้ก็จะประทานให้แก่เราในเวลาที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงปรากฏ นี่ก็หมายความว่าถ้าเราสัตย์ซื่อต่อการปฏิบัติขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราจะได้รับมงกุฎแห่งความชอบธรรมเป็นบำเหน็จของเรา ท่ามกลางคริสเตียนในทุกวันนี้มีการสนทนาเกี่ยวกับการเสด็จมาครั้งที่สองขององค์พระผู้เป็นเจ้ากันมากมาย แต่มีผู้เชื่ออยู่ไม่มากนักที่ตระหนักว่าในเวลาที่องค์พระเยซูเจ้าเสด็จกลับมานั้น พระองค์จะไม่เสด็จกลับมาในฐานะพระเจ้าที่เปี่ยมด้วยพระเมตตา หรือในฐานะพระผู้ช่วยให้รอดที่เปี่ยมด้วยพระคุณ แต่เสด็จมาในฐานะองค์ผู้พิพากษาอันชอบธรรม คริสเตียนทั้งหลายควรได้รับคำเตือนและการหนุนใจให้เตรียมตัวยืนอยู่ต่อหน้าองค์ผู้พิพากษาผู้นี้ ในยุคสมัยที่มืดมนนี้ ข้าพเจ้าหวังว่าหลายคนที่อยู่ท่ามกลางพวกเราจะต้อนรับภาระในการนำคำกำชับที่เคร่งเครียดนี้ไปให้แก่พลพ่ายขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราทุกคนล้วนต้องต้อนรับคำกำชับนี้ต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้าและต่อเบื้องพระพักตร์องค์พระเยซูเจ้าผู้จะทรงพิพากษาทั้งคนเป็นและคนตาย เราต้องเป่าประกาศข้อเท็จจริงที่ว่าเมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จกลับมาพระองค์จะทรงเป็นผู้พิพากษาคนทั้งปวงทั้งผู้เชื่อและผู้ที่ไม่เชื่อ ถ้าพิจารณาตามมัทธิวบทที่ 25 ก็จะเห็นว่าทุกคนที่เป็นผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้า จะต้องส่งมอบบัญชีให้แด่พระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงกล่าวว่า ดีแล้วเจ้าเป็นทาสที่ดีและสัตย์ซื่อ หรือไม่ก็กล่าวว่า ไอ้ทาสชั่วช้าและเกียจคร้าน องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงตัดสินตามความชอบธรรมของพระองค์ว่าเราจะได้รับบำเหน็จหรือไม่ เนื่องจากการเสด็จมาขององค์พระผู้เป็นเจ้าและอาณาจักรของพระองค์นั้นเป็นเรื่องที่เคร่งเครียด เปาโลจึงกำชับติโมเธียวอย่างจริงจังใน2ติโมเธียวบทที่4ข้อ1ถึงข้อ8เราไม่ควรคิดว่าการปรากฏขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะเป็นเพียงช่วงเวลาของการถูกรับไปที่น่าตื่นเต้น เวลานั้นยังเป็นช่วงเวลาที่เคร่งเครียดอย่างยิ่งสำหรับผู้เชื่อทุกคนในพระคริสต์ นี่คือสาเหตุที่เปาโลได้กำชับติโมเธียวโดยอ้างถึงการมาปรากฏขององค์พระผู้เป็นเจ้าและอาณาจักรของพระองค์ ขอให้เราทุกคนล้วนใส่ใจต่อคำเตือนที่หนักแน่นนี้ เลือกอ่านค้นคว้าบทเรียนชีวิต1โครินธ์ตอนที่46